สวัสดีครับผม Raipaday เกษตรกรสี่ขาครับ ครับวันนี้ก็พามาดูต้นเงาะกันบ้างนะครับ ครับผมได้ทำการปลูกต้นเงาะแซมกับต้นทุเรียนนะครับในสวนสามต้น นี่ครับก็เป็นเงาะอายุหกปีเหมือนกับทุเรียนนะครับ ทรงพุ่มความสูงก็ใกล้เคียงกันนะครับ ก็ได้ชิมมาแล้วนะครับหลายปีแล้วนะครับสองปีแล้ว แต่ว่าปีนี้น่าจะได้กิน เพราะว่าติดเกือบทุกยอดนะครับ เงาะเขาจะติดยอดอ่าติดดอกติดหมากนะครับตามยอด นะครับจะไม่เหมือนกับทุเรียนนะครับ ก็จะติดตามยอดเหมือนกับลิ้นจี่เหมือนกับลำไยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ลูกเท่าหัวแม่มือแล้วนะครับผม การดูแลก็ ใส่ปุ๋ยนะครับพ่นยาเหมือนกับทุเรียนทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ได้แยกหรือว่าไม่ได้ใส่พิเศษอะไรนะครับ เวลาใส่ปุ๋ยทุเรียนอะไรก็ใส่เงาะด้วยหรือว่า พ่นปุ๋ยก็พ่นไปด้วยนะครับพ่นปุ๋ยพ่นยา นะครับ นี่ครับผม ก็เดี๋ยวเรา ไปดูลูกเงาะใกล้ๆกันนะครับ ครับ นี่นะครับก็จะมีติดบ้างนะครับผม อันนี้คือเน้น ไม่ได้พิถีพิถันมากเท่าไหร่นะครับไม่เหมือนทุเรียนนะครับผม นี่ครับตอนนี้ก็เจอปัญหาอยู่นะครับเจอปัญหาว่าลูกเงาะเป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำเป็นขาวๆนะครับผม ครับถ้าท่านใดที่ ทำเงาะแล้วนะครับผมมีประสบการณ์ ถ้าเป็นไปได้รบกวนนะครับผมช่วยแนะนำยานะครับหรือว่าวิธีกำจัด นะครับใต้คอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะครับ นี่ครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับดำๆ ครับดำๆแล้วก็ร่วงนะครับผม ครับก็จะขอขอบพระคุณล่วงหน้านะครับผม ครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็คงพามาชมต้นเงาะลูกเงาะกันเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะครับ ท่านที่มาชมใหม่อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมแนะนำยารักษาลูกเงาะให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ